โฉมใหม่ไมล์น้อยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดที่สำคัญนะครับรถใหม่ป้ายแดงเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลในรุ่น E-Class อยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับเพราะคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่น Facelift นะครับของ E-Class นะครับและยังมาพร้อมกับตัวรถนะครับปีใหม่มากนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เลขไมล์นะครับวิ่งเพียง สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองและที่สำคัญนะครับก็ยังมี warranty ศูนย์นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียวนะครับแล้วราคานะครับคันนี้เลยนะครับ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สามล้านเก้าหมื่น บาทนะครับถ้าเทียบกับรถใหม่ป้ายแดงแล้วนะครับลูกค้าได้แค่ C-Class นะครับแล้วสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยสีดำ Obsidian Black นะครับและที่สำคัญรุ่น Facelift นะครับลองดูเปรียบเทียบกับตัวเดิมดูนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับเพิ่มความหรูหราความสปอร์ตเข้ามานะครับผสมผสานกับตัวกระจังหน้าที่เป็นแบบ Diamond Grille นะครับก็จะเพิ่มความหรูหราความเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะครับและส่วนของระบบไฟหน้านะครับก็มาพร้อมด้วยระบบไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับระบบไฟหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าสีขาวนะครับก็จะเพิ่มความสว่างในเวลากลางคืนที่มากกว่ารุ่นเดิมนะครับสำหรับตัวล้ออันนี้ชอบมากตัวนี้เป็นล้อดีไซน์ใหม่นะครับของ AMG อ่าลองดูลายกันนะครับให้ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วนะครับแล้วสำหรับจุดเด่นของ E-Class นะครับก็คือการดีไซน์ของตัวรถของ E-Class เนี่ยก็มีความล้ำสมัยความเรียบหรูที่มากขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับที่ใส่เพิ่มเติมมานะคือระบบ Blind Spot นะครับที่ลดมุมอับในขณะที่เราขับขี่เราจะออกเลนซ้ายหรือเลนขวาเนี่ยถ้ามีรถอยู่ในมุมอับเวลาเราออกไปตัวรถก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับเรานั่งบนรถนะครับเวลาเราเปิดประตูเนี่ยก่อนลงจากรถเนี่ยเวลามีรถอยู่ข้างๆนะครับหรือใครเดินผ่านเนี่ยก็จะมีระบบเนี่ยแจ้งเตือนในขณะที่เราลงจากรถด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในขณะขับขี่หรือในขณะที่เราจะลงจากรถนะครับและในส่วนของการดีไซน์ของตัวรถนะครับ ที่มีเปลี่ยนแปลงอีกคือในเรื่องของไฟท้ายเป็นแนวยาวนะครับก็จะเพิ่มความหรูหรามากขึ้นนะครับสำหรับตัว part ชุดแต่งด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็น diffuser ปลายท่อคู่นะครับตัดด้วยสีโครเมียมนะตัวนี้ก็จะให้ความดุดันจากด้านท้ายมากขึ้นนะครับและสำหรับตัวฝาท้ายของ อี สองสิบ นะครับก็คือเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับสามารถ control เปิดปิดด้วยรีโมทนะครับแล้วก็ยังมีตัวที่ปิดจากฝาท้ายด้วยนะครับจุดเด่นเนี่ยครับพอเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยทำให้ห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยจะมีขนาดความกว้างกว่ารุ่น อี สามห้าศูนย์ นะครับที่มีตัวแบตเตอรี่ plug-in เนี่ยอยู่ด้านท้ายนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถเบนซ์เครื่องยนต์ดีเซลอยู่นะครับ คันนี้นะครับต้องขอแนะนำเลยเพราะว่ามาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน นะครับเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า และยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง เก้า speed นะครับที่สำคัญประหยัดสุดๆนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลลิตรเลยทีเดียว ลูกค้าที่กำลังมองหารถ อี สองสองศูนย์ ดี อยู่เครื่องยนต์ดีเซลห้ามพลาดคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปรับชมในห้องโดยสารกันต่อครับเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับของ E-Class รุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าโดดเด่นในหลาย ๆ เรื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะนะครับที่เรานั่งเนี่ยจากรุ่น AMG รุ่นเดิมนะครับตัวนี้ได้มีการพัฒนาในเรื่องของทรงเบาะมานะครับเพราะรุ่น AMG รุ่นเดิมเนี่ยจะให้ความกระชับมากจนเกินไป สำหรับรุ่นนี้นะครับตัวปีกเบาะเนี่ยจะกว้างกว่ารุ่นเดิมนะครับทำให้เวลาผู้ขับขี่เนี่ยที่มีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยจะนั่งสบายกว่ารุ่นเดิมแน่นอนชัดเจนนะครับแล้วตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้ผมชอบนะเพราะว่าเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยการใช้งานเนี่ยเป็นแบบ touch screen ทั้งหมดเลยใช้งานง่ายและส่วนของหน้าจอตัวนี้ก็จะแตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างชัดเจนเพราะว่าตัวนี้เป็น Full Digital Wide Screen Cockpit นะครับจะมีขนาดความใหญ่เนี่ยกว่ารุ่นเดิมแล้วที่สำคัญนี่ครับเป็นแบบ touch screen ด้วยเห็นไหมครับลูกเล่นต่างๆก็ยังมีเมนูภาษาไทยแล้วที่สำคัญตัวนี้นะพอเป็นหน้าจอใหม่รถปีใหม่ๆเนี่ยก็จะใส่ในเรื่องของระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับก็คือในเรื่องของระบบ เอส โอ เอส เกิดรถเสียเกิดอะไรเนี่ยเรามีตัวนี้นะครับสามารถโทรเข้าไปที่ศูนย์ช่วยเหลือได้เลยนะครับสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวแอป Mercedes Me ที่เราสามารถ Connect ตัวรถเนี่ยเข้าในมือถือได้เราสามารถสั่งการใช้งานก่อนขึ้นรถได้เช่นรถเราจอดตากแดดเนี่ยเราสามารถเปิดที่โทรศัพท์เรานะครับสั่งเปิดแอร์ตัวนี้ก็จะเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานในรูปแบบนี้เข้ามานะครับหรือแม้กระทั่งว่าเราดูเรื่องของการ service เนี่ยผ่านมือถือได้นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสะดวกมากขึ้นแล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือในเรื่องของ touchpad จากตัวเดิมที่มีทั้ง controller ทั้ง touchpad เข้ามาตัวนี้เป็นแผ่นเดียวมาเลยใช้งานได้ง่ายมากขึ้นแป้นใหญ่นะครับนี่ครับการ touch screen ง่ายมากนะครับแล้วก็ลูกเล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโหมดการขับขี่ Dynamic Select ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่เนี่ยได้หลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus ลูกค้าสามารถเลือกรูปแบบการขับขี่ได้เลย ถามว่าตัวนี้จุดเด่นอะไรบ้างในเรื่องของการขับขี่ผมชอบในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้วเป็นหลักเพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยต้องบอกว่าให้ในเรื่องของอัตราการเร่งคือ torque นะครับค่อนข้างดีเครื่องยนต์ดีเซลพื้นฐานคือความประหยัดยังไงก็ประหยัดแล้วที่สำคัญดูแลง่ายไม่จุกจิกด้วยนะครับอนาคตเวลาเราซื้อไปแล้วเนี่ยราคาขายนะครับผมบอกตรงนะครับว่าได้เปรียบกว่าเครื่องยนต์เบนซินแน่นอนเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยตลาดทั่วไปเนี่ยณวันนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลหาค่อนข้างยากแล้วนะครับลูกค้าที่กำลังมองหาเครื่องยนต์ดีเซลอยู่นะครับคันนี้ผมแนะนำห้ามพลาดนะครับมานั่งด้านหลังนะครับก็ต้องบอกว่าสบายมากเพราะว่า E-Class เนี่ยพื้นฐานคือความกว้างทั้ง legroom headroom เนี่ยนั่งสบายโอโถงนะครับพร้อมกับตัวม่านมีม่านข้างซ้ายขวาพร้อมกับม่านหลังด้วยนะครับตัวนี้ตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Warranty ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองแล้วราคานะครับ สามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับที่สันบอกไว้ต้นคลิปอยู่แล้วนะครับราคานี้นะครับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยได้แค่ C Class นะครับด้วยงบประมาณที่เท่ากันนะครับได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz อี สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้เลยนะครับตัวใหม่ใช้ไลกว่าเดิมแน่นอนนะครับสวยหรูดูดีมีระดับนะครับกับ Mercedes-Benz อี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG ตัวสปอร์ตรุ่น Facelift กับตัวรถคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์วิ่งน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เอ็น เค ตั้งไว้เพียง สามล้านเก้าหมื่น บาทนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถสวยๆแบบนี้อยู่ห้ามพลาดนะครับมาที่ BENZ เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ